สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ ออกจากบ้านแต่เช้านะครับนะก็ไป สอง meeting นะครับเมื่อเช้าก็ไปที่ ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ ไปดูท่าเรือบก Operation บ่ายก็มาคุยกันเรื่อง Smart City ที่อยู่ในกทมจะมีอะไรบ้างนะครับ กลับมา ก็เห็นข่าวครับ ได้ดูข่าว แต่จริงๆช่วงระยะนี้ผมดู Apple ที วี นะครับ ก็เสียไป เดือนละ เก้าสิบเก้า บาท นะครับ ได้คุณภาพได้คุณภาพของ วิดีโอนี่ Dolby Vision กับ กับ Dolby Atmos นะครับ แต่ถ้าเกิดไป ดู Netflix ต้องเสีย สี่ร้อย แต่เผอิญทีวีผมเนี่ย ไม่ใช่ Sony ไม่ใช่ Android มันก็เลยมีแอป Apple ที วี มา ก็ไปดูรายการอยู่สองรายการเป็นซีรีส์ที่ผมตอนนี้ดูทุกวันครับ เป็นรายการข่าว อ่าเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่อง Home Before Dark เป็นเรื่องเด็กอายุ เก้า ขวบ นะครับ เป็นนักข่าว แก้ไขโซปัญหาที่เป็น Mystery ฆาตกรรม เรื่องในวัยเด็กของ บิดาของตัวเองที่เป็นนักข่าว ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเป็น American Movies นะครับ Little Heroes ก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้น Heroines Heroes นะครับ ก็ดูแล้วก็น่ารักตื่นเต้นดี แล้วก็แสดงถึงความเป็น hometown เป็นเมืองเล็กๆใน รัฐวอชิงตัน นะครับ ก็เต็มไปด้วย ธรรมชาติอะไรต่างๆ ก็ดูแล้วก็แปลกตา ดูแล้วก็ก็เหมือนกับ คล้ายๆกับหนัง หนังอเมริกันเดิมๆทั่วไปก็ก็จะเปลี่ยนเรื่องบทบาทไป แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณของความเป็นข่าว ของนักข่าวอะไรทำนองนั้นนะครับ การทำข่าว การค้นหาความจริง การเสนอข่าวอะไรทำนองนั้น ในทางกลับกันผมดูคู่อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง The Morning Show ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บน Apple ที วี แล้วก็เป็น ซีรีส์ original ของของ Apple เพราะฉะนั้นคนที่ Subscribe ก็จะได้ดู บางทีมันอาจจะไม่ได้ดังเหมือน Netflix นะครับ บางทีดู Netflix ไปแล้วก็เฝอยังไงก็ไม่รู้ นะครับ อาจจะดูไม่จบด้วยซ้ำทำนองนั้น แต่ว่าซีรีส์เรื่อง The Morning Show นี่ อ่า เจนนิเฟอร์ นะครับแอนนิสตันอลิสตันที่เล่นเรื่อง Friends นะครับ เล่นเรื่อง Friends อดีตภรรยาของ ผมจำชื่อไม่ได้ละ นานมากละ ก็ เป็น host ของ network อันดับหนึ่งของอเมริกานะครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นรูปแบบการทำข่าวแบบดั้งเดิมของอเมริกา network เหมือน เอ็น บี ซี ซี บี เอส นะครับ เราเหมือนเป็น celebrity อ่ะ เราเขาใช้คำว่ามันเป็นโชว์ แล้วทุกคนติดกันงอมแงมเลย จนคนที่เป็น เป็น host สองคนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยที่คู่กันเนี่ย ก็เหมือนกนกกับทำนองนั้นนะครับเออนะครับก็ ก็ทำให้ประชาชนอเมริกัน อันนี้ในหนังนะติดกันงอมแงม เรื่องของความเป็นจริงก็มี เป็นยุคยุคสมัยไป แต่ว่า เราก็เห็น production ของการทำข่าวจริงๆ ผมดูซีรีส์ที่เกี่ยวกับทำข่าวหลายเรื่องผมว่าผมว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ ไหมครับ production ในการที่จะออกข่าวมาประมาณสัก สัก สิบนาทีหรือสิบห้านาทีเนี่ยนะโหคุณใช้คนมากมายเลย ใช่ไหมครับ แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไร Network ก็ rely on sponsor ที่จะมาลงแล้วทุกคนก็ต้องมานั่งดูข่าว แต่วันนี้ผมทำคลิปสิบนาทีเนี่ย ต้นทุนผมแทบไม่มีเลย <laughs> มีเล็กๆน้อยๆ คนจะดูบ้างไม่ไม่ดูบ้าง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเป็นนักข่าวหมดเลย ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้ทีวีมัน ผมก็ไม่รู้นะว่าทีวีจะอยู่รอดได้อย่างไรเนี่ยเมื่อ YouTube หรือวิดีโอต่างๆเนี่ย มันมา disrupt แล้วผมก็เห็นว่ามันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านว่า ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้ซีรีส์เรื่องนี้ ผมว่ามันก็ไม่เกินปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ หรือไม่ก็เป็น current เลยด้วยซ้ำ ว่ายังมีการนำเสนอรูปแบบของการเสนอข่าวด้วย ด้วย network ของทีวีโชว์เนี่ยยัง ยังแบบเหมือนเดิม นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะผมดูไปประมาณสักสี่ห้าตอนไปอะนะครับ แต่ว่าแต่ว่ามันก็โชว์ของ ด้วยความเป็น เป็นโชว์หรือเป็นรายการข่าว มันมีการทั้งความจริงทั้งเสแสร้งหรืออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยผมว่ามัน มันยัง หนังมันยังไม่ได้โชว์ให้เห็นถึงถึงการลุกเข้ามาของ ของดิจิตอลออนไลน์ YouTube แล้วก็คล้ายๆเป็นนักข่าวสมัครเล่น หรือทุกคนสามารถที่จะทำข่าวได้ เพราะเห็น production แล้ว โอ้โห มันคนเยอะมากเลย เหมือนกับกองถ่ายภาพยนตร์นะมันต้นทุนมหาศาล นะครับ เราก็เราก็เห็นตอนที่ สิทธิชัยหยุ่นออกมาทำรายการ ทีวีไม่ใช่รายการออนไลน์ ทำนองนั้น เราก็จะเห็นข่าวไป ผมก็เบาๆวันนี้ดูว่าเอ๊ะตรงๆนี้คนเขาดูข่าว ถ้าไม่บันเทิงเขาก็ไม่ดู ใช่ไหมครับ หรือบางคนดูข่าวเพราะว่ามันเป็นความซีเรียส ถูกไหมครับ และบางทีทุกคนก็ ต้องการทำตัวให้เป็นข่าว <laughs> อะไรทำนองนั้น เหมือนเหมือนกับประยุทธ์แต่วันนี้ฉีดยา มันจะอะไรกันนักกันหนาผมก็ไม่รู้ แต่ผมเข้าใจนะ ว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันต้องทำ ผมจำได้ว่าผมไปก็ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไปที่เขต ฟรีด้วย แล้วก็ไปบอกพยาบาลซึ่ง รู้จักกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยนัดเวลากัน เปิดตู้เย็นเอาวัคซีนมาฉีดปุ๊บกลับบ้านได้จบไม่เห็นมีอะไรเลย แต่นี่ผมเข้าใจว่าไอ้วัคซีนโควิดเนี่ยมัน มันจำเป็นที่จะต้อง เป็นการสร้างภาพลักษณ์หรือเป็นการสร้างกระแส เพราะฉะนั้นบางทีข่าวที่เราเห็นบางที มันมันจะเรียกว่าข่าวหรือเปล่า หรือมันเป็น พี อาร์ แล้วเนื้อแท้จริงๆเนี่ยมัน มันเป็นข่าวสักแค่ไหน เออ แล้วดูแล้วมันเป็นความจริงหรือเปล่าผมผมก็ไม่รู้นะ นะเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ วันนี้ก็ได้ยินข่าวเรื่องทนายอานนท์เรื่องการเคลื่อนย้ายนักโทษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา เขาเรียกอะไร ร้องเรียน เดี๋ยวนี้การการที่จะได้ ได้นำเสนอข่าวหรือได้ร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ย เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนมันเป็นความจริงหรือ หรือมันวัตถุประสงค์อะไร ผมไม่ได้ว่าทนายอานนท์นะ แต่ผมในทางตรงกันข้ามน่ะถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไอ้คนที่ทำเนี่ย มันก็รู้ว่ามันต้องเป็นข่าว แต่ก็ยังจะทำ ถูกไหม อันนั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นบางครั้ง การนั่งดูข่าวหรือการอ่านข่าวเนี่ยโอ้มันใช้พลังใช้ความคิด หรือบางคนก็อาจจะไม่สนใจข่าวเลยเลิกดูข่าวไปหรืออาจจะเลือกเฉพาะ อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง หรือบางคนก็อาจจะซีเรียสกับมันดูเฉพาะข่าวหุ้น อาจจะหันไปดูข่าวต่างประเทศเลย อะไรทำนองนั้นนะครับ ผมเนี่ยมาติดใจในหนังซีรีส์เนี่ยนะที่เขาเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นโชว์ มันไม่ได้เป็นรายการข่าว Morning Show เขาไม่ได้บอกว่าเป็น News Show หรือหรือรายงานข่าวหรืออะไรก็ตาม แล้วข้างในมันก็มีจรรยาบรรณมีอะไรต่างๆหลายๆอย่างผมว่าเมืองไทยก็ถูกพัฒนาไปในในมุมอย่างนั้นนะครับที่ที่ที่เราจะต้องนำเสนอ แล้วผมก็เห็นข่าวอีกอะสรยุทธ์กลับมา ทุกคนก็ดีใจผมเห็น ผมก็เห็นในคลิปนะ ไม่ได้คลิปเป็นภาพตัดมาว่าเฮ้ยกรรชัยไปโผกอดสรยุทธ์เอ๊ะเขาเขายังไงเขารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า แต่สำหรับกรรชัยนี่ผมผมก็ว่าเนี่ยก็กรรชัย หรือแม้แต่ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ จอมขวัญนะช่วงนี้ผมก็เอ๊ะมานั่งดูสัมภาษณ์เขาว่าเฮ้ยเขา เขามีความคิดยังไงบ้างในการนำเสนอข่าว แต่ไอที่ไอที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้ข่าวผมก็มาเล่าว่าผมคิดยังไงให้ฟัง ผิดผิดถูกถูก ไม่ผิดผิดถูกถูกบ้างเออผิดบ้างถูกบ้างอ่ะผิดนี่ไม่ได้หมายความว่าผมเอาเรื่องผิดมาเล่าให้ฟังนะอาจจะผิดไปจากที่ทุกคนคิด หรือความคิดผมผิดไปจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ ทุกคนก็สามารถตอนนี้ทุกคนมีความสามารถมี choice ในการเลือก นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ข่าวพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมผมโอเคเนี่ยผมมาเข้าใจ แต่ดูแล้วมันก็ โอเวอร์หน่อยหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ในหลายๆประเทศเขา เขาก็ทำกันนะครับเออมันมันก็ผมว่าบางที นั่งมานั่งนึกแล้วก็อะไรกันนักกันหนานะครับแล้วก็นั่งในมุมมองของท่านนายกนะคือคือผมพยายามเห็นใจท่านนายกนะ นะเพราะว่ามันมีเรื่องอะไรต่างๆมามากมาย นะถ้าถ้าเกิดเราไม่ได้มีนายกที่เรา ชอบชอบใจถูกใจเราก็ต้องอยู่กับคนที่เราไม่ถูกใจก็ต้องทำให้เขาทำสิ่งที่เราถูกใจให้ได้ ถูกไหมประเทศมันถึงเดินไปข้างหน้า ไหมครับเพราะว่าที่ที่ที่สุดแล้วเนี่ยนะ ข่าวมันก็ยัง บ่งบอกถึงความเป็นไปของประเทศ นะครับไอ้วันนี้ผมก็ไม่ได้ฟังข่าวพม่าเท่าไหร่ นะส่วนมากก็จะเป็นข่าวภายในประเทศเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข่าวมันเลยก็เลยเข้ามา มีบทบาทในชีวิตเรา บางครั้งมันก็ อ้าวเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ เชื่อแล้วเป็นอย่างนี้เหรอโอ้โหแม่ง ถูกไหม หรือแม้แต่ข่าวแฮร์รี่กับเมแกนอย่างเงี้ยโอ้โหมัน มันเป็นอย่างนั้นเฉลอมันนึกไม่ถึงเว้ย ถูกไหม ฟอร์มแต่ละคนแต่ละคนไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น บางครั้งในสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่ นะครับความจริงเพราะฉะนั้นบางทีมัน บางทีเราคิดว่าเราเสพข่าวบางทีเสพไปแล้วเป็นพิษนะ ในการตัดสินใจต่างๆผมไม่มี solution นะว่าว่า สรุปแล้วเนี่ยวันนี้ผมผมต้องการพูดเรื่องอะไรแต่จริงๆผมผมมานั่งนึกกันว่า เฮ้ยมัน ข่าวนี่มัน มันไม่มันไม่จำเป็นหรอกว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะ แต่ไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงปุ๊บเนี่ย มันขับเคลื่อนสังคมเอางี้ดีกว่า นะมันสร้างกระแสแล้วอ่ะ doesn't matter เลยจริงหรือไม่จริงมันสร้างกระแส มันขับเคลื่อน มันยกคนขึ้นมาได้แล้วมันทำลายคนลงไปได้ อย่างไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้ผมเห็นว่าไอ้ข่าวปารีณาว่าใกล้ถึงมือแล้วทั้งทั้งที่เฮ้ยเรื่องมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะ ถูกไหมก็กลายเป็นข่าวมาแล้วก็ข่าวมาตลอด มันเป็นความจริงแต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่เป็นข่าวมีความจริงความเป็นจริงไม่ปรากฏมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉะนั้นฉะนั้น บางทีผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยบางทีข่าวนี่มันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความจริงมันเป็นเรื่องที่ โปรแกรมอะ คนเราถูกโปรแกรมแล้วสังคมก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ข่าว จริงเท็จยังไงก็ตามพอมันเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยข่าวเนี่ย คือความเป็นไปของประเทศเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดประเทศถูกเป็นไปด้วยความเท็จ ประเทศถูกเป็นไปด้วยความจริงประเทศมันก็จมลง สุดท้ายความจริงเท่านั้นแหละครับ ที่เราต้องหามา เพื่อที่จะขับเคลื่อน เพื่อที่จะใช้เป็นพื้นฐานที่เราจะกระโดดไปข้างหน้าให้ได้นั่นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ใน My Free People ครับ